สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจ Penthouse เช่นเคยนะคะ อ้อมมีบ้านทาวน์เฮ้าส์สองชั้น ย่านสายไหมมานำเสนอค่ะ บ้านหลังนี้อ้อมรีโนเวทเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ชื่อว่าโครงการหมู่บ้านอภินครค่ะ ตั้งอยู่สายไหม แปดสิบเอ็ด มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ เรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะ อ้อมก็ทำประตูรั้ว ประตูรั้วนี่คือทำขึ้นมาใหม่เลยนะ เป็นเหล็กตัดกับอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องโรงรถช่างทำการแต่งให้มีกิมมิคนิดหน่อยนะ เป็นกระเบื้องสองลายนะคะ แล้วก็หลังคาโรงรถเป็นกระเบื้องลอนคู่ค่ะ เวลาฝนตกจะทำให้ไม่ได้มีเสียงดังกระทบกับกระเบื้องนั่นเอง อ้อมก็เลยเลือกเป็นกระเบื้องลอนคู่ให้นะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนประตูเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็หน้าต่างก็เป็นกระจกอลูมิเนียมเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านใน ตรงนี้ก็คือเป็นห้องโถงนะคะ ที่อ้อมทำไว้ก็มันจะแบ่งโซนนี้ได้เลยนะ เนื่องจากว่าในของโครงการเนี่ยเขาจะมีบันไดขั้นอยู่ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งโซนได้ง่ายหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถง ห้องนั่งเล่นห้องรับแขกอะไรได้เลยค่ะ แล้วก็ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังนะคะ แล้วก็ทำฝ้าหลุมให้ เพื่อแบบดูให้ให้มีอะไรนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้เป็นดาวไลท์ทั้งหลังเลยนะคะ ตรงนี้ถัดมาด้านหลังก็คือหลังจากแบ่งโซนจากบันไดเนี่ย มันก็จะเป็นโซนเราอาจจะตั้งเป็นโต๊ะกินข้าวตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ายังมีที่เหลือ และที่สำคัญหลังนี้อ้อมทำเคาน์เตอร์บาร์ไว้ให้ด้วยอ่าตรงนี้ก็คือมีความสูงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอ่าตรงนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถเอาเก้าอี้มาวางด้านหน้าดีได้เลยนะ แล้วก็อาจจะเป็นที่ทานข้าวตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าอยากจะทำเป็นแค่บอกว่านั่งดื่มน้ำอะไรเบาๆก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ด้านหลังนี้ต่อเติมมาเป็นครัวนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้คือเขามีความมีความค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นเราจะทำเคาน์เตอร์เป็นตัว ไอ ตรงไปเลยจนสุดเลยค่ะ ก็แบ่งตรงนี้เป็นโซนทำครัวนะ แถมเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันให้ด้วย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ แล้วก็ทำหน้าต่างออกไปด้านหลังด้วย เพราะว่าด้านหลังยังไม่มีบ้านคนเนาะ เราสามารถเปิดให้อากาศระบายมาตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตรงนี้ห้องน้ำด้านล่างนะคะ ก็ทำการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด ทั้งพื้นทั้งผนังเลยก็คือปูไปจนสุดถึงฝ้าเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะคะ ขึ้นมาดูด้านบนกันเลยดีกว่า ด้านบนนี้นะคะอ่ะก่อนที่จะมาดูด้านบนตรงนี้ บันไดอันนี้ก็คือเป็นการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ คือหลายๆหลังเนี่ยเขาจะเป็นเอ่อลูกนอนเนี่ยเขาจะเป็นไม้ใช่ไหม แต่ว่าหลังเนี้ยก็คือทำเป็นกระเบื้องให้เลยทีเดียวก็เราไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายนะคะ ด้านบนมีทั้งหมดสามห้องนอน เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนด้านหน้ากันก่อน นี่เลยห้องนี้เป็นห้องนอนด้านหน้านะคะ เอ่อระเบียงด้านหน้าเนี่ยอ้อมก็เปลี่ยนเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มาที่ระเบียงกันเลย ตรงนี้ก็คือทำการปูกระเบื้องระเบียงให้ใหม่เช่นกันนะ อ่า ก็คือได้ของใหม่เลย แน่นอน แล้วก็ตรงนี้เป็นการแต่งระเบียงเล็กๆน้อยๆเพื่อให้หน้าบ้านดูน่ารักขึ้น ต่อเลยเรามาดูด้านหลังกันต่อ ถัดมานะคะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็ห้องน้ำด้านบนเนี่ย ถ้าดูดีๆก็คือเนี่ยกว้างยาวมากๆเลยนะ ก็คือเราสามารถอาบได้สบายไม่ได้มีความรู้สึกว่าแคบจนเกินไปนะคะ ก็เปลี่ยนกระเบื้องให้ทั้งพื้นผนัง แล้วก็สุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนใหม่ให้เช่นกันค่ะ ห้องถัดมาเลย ด้วยความที่เป็นทาวน์เฮ้าส์สามห้องนอนนะคะ ห้องนอนตรงกลางเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีหน้าต่างให้ใช่ไหมก็อ้อมก็เลยทำหน้าต่างตรงด้านหน้านี้ เพื่อให้แสงจากห้องโถงบันไดเข้ามานิดนึง แล้วก็มีช่อง แสงจากด้านบนเพื่อให้แสงลงมาในห้องนี้ก็จะได้ความสว่างของห้องนี้ไปด้วยค่ะ ก็คือเป็นห้องนอนเล็กห้องที่สองนะคะ เราไปดูห้องนอนที่สามด้านหลังกันเลย ห้องนอนที่สามด้านหลังสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ติด จะติดเป็นหลังบ้านเนาะ แล้วก็หลังบ้านอย่างที่บอกว่าหลังบ้านยังไม่ได้มีโครงการหรืออะไรขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างโล่งและก็สบายมาก เราสามารถเปิดหน้าต่างแล้วก็ให้ลมโฟลว์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้บ้านโซนสายไหม ต้องหลังนี้เลยค่ะ สามารถติดต่ออ้อมมาเพื่อขอเยี่ยมชมได้นะคะ ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้อ้อมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ